จอด
ครับ
ไอเก็บ airdrop ดินั่นที่ mark อะ airdrop อะ
ไปรอบไปรอบเหรอ
มี ดับเบิลยู ไปเร็ว
ไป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 กูอยู่นู่นพีมขึ้นจีพีมขึ้น
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ขี่เองน้อง
ไปเลย ไป รอบเหรอแล้วรถไฟไอพีเอ็ม
ไอ้จอดมึงเป็นอะไรอ่ะ ไอ้จอดมึงเป็นอะไร ไอ้จอด
ก็เก็บไปดอบดูแล้วมันได้เลยอ่ะ
โอ้
อ่า
จอด
ครับ
ไอ้เก็บ airdrop ดินั่นที่ mark อะ airdrop อะ
ไม่รอบไม่รอบเหรอ
มี ดับเบิลยู ไปเร็วนั่นน่ะที่ mark อะที่ mark ส้มอะที่ mark ส้มอะ
ไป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  ไหนวะมาร์คส้มอยู่ไหนวะกูอยู่นู่นพีมขึ้นจีพีมขึ้นพีมขึ้นจีพีมขึ้น
มานี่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 เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขี่เองเอาบอกลงลงเดี๋ยวพี่ขี่เองน้อง
ตอนท้ายตอนท้ายไปเลย
ป๋า
ไป ตอนเล่นยังไง
หนู
ก็
มันดาวหนึ่งนาที
เสียวโว้ย ระวังตกน้ำจอด ไอตัวนั้นมันต้องอยู่แถวป้อมนี่แหละ รถใครอ่ะ
เนี่ยไอ้ยอดเก็บเร็ว
เก็บอะไรไม่รับหรอแล้วรถใครไอพีเอ็ม
ไอ้ทอมบัก
ไอ้จอดมึงเป็นอะไรอ่ะ ไอ้จอดมึงเป็นอะไร ไอ้จอด
ก็เก็บไปดอบดูแล้วมันได้เลยอ่ะ
โอ้ ไอ้จอดเล่นดีๆดิเล่นดีๆดิเขาให้ไปเก็บปืนไอ้จอดมึงเล่นดีๆดิเขาสี่แต้มอยู่เนี่ย
ตัวตั้งใจเล่นแล้วเมื่อกี้จะไปเก็บไปดอบแล้วมัน
โอ้โห ไปตื้อเลยว่า โอ้โหกดไม่ทันว่ะแม่งเอ้ย ไอ้จอดระวังไอ้จอดออกไปเลยจอดออกไปเลย
ทีมทำไมโดนตายอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้จอด
เล่นจอตอนล่อนลงนี่ดิ
เอ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหคนเลงเลยพีทอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันต้องมีเฮ้ย เฮ้ย มันต้องมีพลังงานบางอย่างแน่ๆเลยน้อง มันต้องมีพลังงานบางอย่างแน่ๆเลยน้อง
เดี๋ยวจะหลอกมันมาเอาที่ไอ้ดอก
โอ้ย โอ้ย อะไรนะ
อ่าแล้วก็แอคตามระเบียบ
อะไรนะ หรือหรือ
อ่า ขอบคุณที่กดเจจนตาย